มื่อกี้คือเกือบ fail แล้ว คือคลิปนี้เกือบไม่ได้ถ่ายแล้ว เห็นพี่ก็บอกว่าเพิ่งลงสดๆเลยนี่ยังขยับอยู่เลย ผมไม่เคยเห็นอินทรีสดอย่างนี้โหมันใหญ่มากนะทุกคน อันนี้คือแขนผมนะ คืออยากให้กล้องมันรับกลิ่นได้มาก คือมันหอม โอ้ my god มันอย่างนี้ด้วยว่ะ มันมาก เนื้อกำลังแบบกำลังดีเลยอ่ะ ฉ่ำๆอย่างนี้เลย อันนี้โคตรดี ไอ้เหี้ยไอ้ตายคือโรบินไข่แน่นมาก มันแน่นหอม โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาแทนกูเถอะไอ้เหี้ยอร่อย อร่อยจริงไม่ขอแล้วแค่นี้พอ โคตรดี โอ้ยไอ้เหี้ยอยากจะเป็นปูแล้วสัส สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตูซูนคูซิกกะดูนหู้นปูนนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังไปหาซื้อ ปูทะเลไข่นะครับ เพราะว่าเราจะเอาปูทะเลเนี่ยมาเปรียบเทียบกับปูขนมปังนะครับ ว่ามันมีความต่างกันหรือว่าความคล้ายกันแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปหาร้านที่เขาขายปูทะเลนะครับ เมื่อกี้คือเกือบ fail แล้ว คือคลิปนี้เกือบไม่ได้ถ่ายแล้ว ก่อนเนี่ยเขามีขายปูทะเลครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีหมด มีแต่ปูม้า ผมว่าโหน่าเสียหาทุกที่ไม่เจอ แล้วพอดี search มาเจออยู่ร้านหนึ่งโชคดีนะฮะว่าบุญยังมีกำบังแต่บุญยังมีนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อปูทะเลไข่กันก่อน คือปูขนมปังเนี่ยผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับว่าปูทะเลไข่กับปูขนมปังเนี่ยจะมีความคล้ายหรือความต่างแค่ไหนนะครับ วันนี้มีปูไข่ลงพอดีเพิ่งลงสดๆเลยทุกคน เดี๋ยวว่าเข้าไปถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง คือเต็มไปหมดเป็นแผงเลยอะตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้นะครับ บ้านนายซีฟู้ด เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ คือทางร้านเนี่ยเขาจะมีให้นั่งกินด้วยนะ แต่ผมซื้อกลับบ้าน นี่ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยคือปูทะเลหมดเลย เห็นพี่ก็บอกว่าเพิ่งลงสดๆเลย นี่ยังขยับอยู่เลย โซนนี้จะเป็นปูเนื้อนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เราซื้อไปปูไข่ก็คือเราจะซื้อปูไข่ไป1ปูเนื้ออีก1ตัว เอาไซส์เดียวกันเลยไปเปรียบเทียบว่าแบบต่างกันกับปูขนมปังแค่ไหน ไซส์ใหญ่มาก อันนี้คือไซส์เล็กๆนะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห เท่าหน้าใหญ่มาก อันนี้คือปูเนื้อนะ วางก่อนนะแม่งหนีบ เชี่ยโคตรเสียวเลย บรรยากาศร้านก็จะแบบติดริมน้ำเลยนะ ถ้าใครอยู่ย่านรังสิตนี่น่าจะรู้จักอยู่ ฝั่งตรงข้ามคลองหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ ก็คืออยู่ตรงมาร์เก็ตเพลสรังสิต คลองหนึ่ง พี่เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะมันจะไม่ได้เข้าทุกวันนะครับปูทะเลก็คือวันนี้ผมโชคดีเขาลงพอดีเลยแล้วผมมาถ่ายได้พอดีเลย โทรมาถามทางร้านก่อนนะครับ ก็คือว่า search ชื่อตามร้านที่ผมถ่ายให้เมื่อกี้เลยนะครับ ชื่อร้านแล้วเขาจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ทาง Google Map อ่ะคุณก็โทรมาได้เลยปูทองหลาง
ใช่ นี่ก็จะเป็นปูดำ
อ๋อความต่างคือสีใช่ไหมครับ
สีค่ะ
อ๋อสีนี้เขาจะดำเลย
ใช่ค่ะ
ดำแดง
ถ้าคนกรุงเทพบางคนจะเรียกปูขาวค่ะ
อ๋อปูขาว
แต่ปูทองหลางอันนี้จะหอมหวาน
หอมหวาน
มากๆใช่ค่ะกลิ่นเขาจะมีความแบบหอมละมุนเลย
อืม อ๋อ ปูดำจุดเด่นเขาคือเขาจะแน่นเนื้อจะแน่น
เนื้อจะแน่นค่ะแล้วก็จะมีความขมปลายๆนิดหน่อยค่ะ
โอเคผมคิดว่าปูทะเลก็คือปูทะเลจริงๆมันมีแบ่งเป็นปูทองหลางปูดำด้วย
ใช่ค่ะจะมีหลายแบบค่ะมีหลายสายพันธุ์ดีกว่า
อ๋อ
บางทีตัวนี้อาจจะไขว้กับตัวนี้ก็ได้
อ๋อควายมาผสมกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะบาง
สีถ้าสีทองหลางมันจะออกเหลืองๆขาวๆตรงนี้
ใช่ ค่ะนี่ก็ของ
อันนี้ก็ทองหลาง
ใช่ค่ะ
ถ้าปูดำจะส้มๆดำๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับโอ้
เพิ่งได้มาเลยค่ะเพิ่งตกเสร็จเมื่อวานตอนเย็น
ผมไม่เคยเห็นอินทรีสดอย่างนี้โอ้มันใหญ่มากนะทุกคนอันนี้คือแขนผมนะ คือยาวมากคือปกติที่เราเห็นอินทรีจะเห็นที่เขาหั่นแว่นมาแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เนื้อแน่นจับได้ไม่คาวเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้แน่นแบบว่ามันเด้งกลับเลย
ใช่ค่ะเพิ่งตกได้เมื่อวานเรือเล็กชายฝั่ง
ตัวนึงประมาณกี่โลอะครับ
ตัวนี้ไซส์เล็กนะคะ5 กิโลค่ะ
โอ้ไซส์เล็ก5 กิโล
มีใหญ่กว่านี้อีกเนื้อจะหนาบ้องใหญ่
อ๋อก็คือสมมติเรามากินอาหารที่ร้านเนี่ยเราสมมติเราสั่งเมนูเกี่ยวกับปลาอินทรีเราก็จะเอาตรงนี้ไปทำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทางร้านเปิดปิดกี่โมงนะครับ
เปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
อ๋อถึง4 ทุ่ม ก็ถ้าใครสนใจนะครับแบบว่าอยากเข้ามาถามเกี่ยวว่ามีอาหารทะเลหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยก็โทรมาถามพี่ที่ร้านได้เลยนะครับอย่างเมื่อกี้ก็คือเป็นปลาอินทรีแบบสดๆตัวใหญ่มากปูทะเลนะ1,358ก็คือ อันนี้น้ำหนักนะครับก็เป็นปูเนื้อนะครับ ครึ่งกิโล750แล้วก็ ปูไข่ 3.8 ขีดนะครับก็600ประมาณนี้นะครับบ้านนายซีฟู้ดเบอร์ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามคอนโดลุมพินีผมจำชื่อไม่ได้ลุมพินี1ประมาณนี้ครับถ้าใครอยากตามมานะอาหารค่อนข้างราคากันเองครับแม่ค้ากันเองมากคือบอกตรงเลยว่าแต่เพิ่งทำช่องมา happy มากเลยทุกคนแบบว่าช่องเราเพิ่งเปิดนะคนตามไม่ถึง100เลย พี่เขาแถมมาให้ด้วยอ่ะเขาแถมหมึกแห้งเขาที่ชาวบ้านเขาตากแห้งมาให้นะก็คือเดี๋ยวเราต้องไปทอด อันนี้คือปูนึ่งนะนี่โหน่ากินมากต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ร้านที่เราไปทุกวันนี้หรือไปไหนไปรีวิวอะไรอ่ะคือเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับคือเราอยากไปก็คือแบบว่าไปแบบ real ๆเลยจริงๆแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแม่ค้าที่นี่นะค่อนข้าง friendly ผมประทับใจมากๆเลยคือร้านนี้เปิดมาเป็น10 ปีแล้วทุกคนคือเดี๋ยวผมลองกินดูเดี๋ยวผมจะรีวิวตามจริงๆนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองเอาปูขนมปังเนี่ยไปนึ่งกันอีกทีแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับอันนี้ปูขนมปังนี่คือที่ผมอ่านมาเขาเป็นปูขนของนอร์เวย์นะประเทศนอร์เวย์อันนี้คือเขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ freeze มาแต่ว่าเดี๋ยวเรามานึ่งมันอีกทีหนึ่ง โอ้โห เชี่ยใหญ่มากนี่ อันนี้น่าจะเกือบโลอ่ะเขาบอก8ขีดถึงโลนึงอันนี้600ค่าส่ง150เป็น750 <laughs> จุบจุบ ยี่ห้อนี้อะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ ดูกันเอาเองนะนี่ตอนนี้น้ำเราก็เดือดปุดๆแล้วฮะเราปูลงกัน20 นาทีมาเจอกันทุกคน ถึงเวลาของเขาแล้วครับขอเปิดตัวปูขนนอร์เวย์โอ้ยระวังอู้ เชี่ย คืออยากให้กล้องมันรับกลิ่นได้มากคือมันหอม หอมมากผมรอเวลานี้มานานแล้วโคตรตื่นเต้น Lady and Gentlemen ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดตัวปูทะเลและปูขนมปัง อยากกินแล้วไปดูใกล้ๆเลยปูเนื้อนะครับปูตัวผู้กับปูตัวเมียคือปูไข่อันนี้เป็นปูขนมปัง แต่เราจะแกะปูขนมปังก่อนแต่เห็นในคลิปเนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์ในการทุบกันนะฮะเดี๋ยวขอเบิกอุปกรณ์หน่อยครับ โอเคจับถนัดมือเนี่ยไอ้สัสไม่ใช่ดิมึงเก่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 งทำเหี้ยเนี่ย มันเปิดไม่ได้ตีไม่ได้เอาให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย
อ้าวไม่ได้ นะใหญ่พอไหม
กำลังพอดีมือเลยฟ้าแล้ว ทำไม นี่ทุบเลยเหรอ
เออใช้ได้เลย
จานจะแตกวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมือถือเข้าไง แล้วมือถือเข้าไงโอ้ย
อืม
ไม่ไหวแล้ววะ ดูดิ นี่ทุกคนผมจะแกะให้มันแบบว่ายังอยู่ทรงเดิมให้มากที่สุดนะ นี่เป็นปูทะเลบ้านเรานะทุกคน โอ้ยดูดิความมันมันดิทุกคน เชี่ยไม่ไหวแล้ว สดๆอันนี้คือสดๆนะ
ดูดเลยปะ
โอ้ เชี่ย สีส้ม อลามมากเลยอ่ะ
มีส้มซะด้วย
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ my god นี่ปูสดๆเลยนะจากร้านที่เราซื้อมาร้านเมื่อกี้นะครับขออันนี้ก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วจ้วงเลยนะ
เออ
มันอย่างนี้ได้ป่ะ ไปพร้อมกันนะครับทุกคน5 4 3มันมาก เนื้อกำลังแบบกำลังดีเลยอ่ะขออันนี้ของจิ้มซีฟู้ดนะ อย่างนี้นะ ฉ่ำๆอย่างนี้เลย เอานะ อันนี้โคตรดี เนี่ย ขออนุญาตอุทานนะทุกคน
เก้าเหรอ
อุ้ย เรียบร้อย
โอ้โหอยู่ดีก็ไม่อยากกินเขาละ
<laughs>
จิ้มน้ำจุ่มนะ
ขอแบบชิมแบบเปล่าๆก่อนนะอันนี้คือส่วนกล้ามของปูขนนอร์เวย์นะปูขนมปัง เนื้อสัมผัสเขาแปลกว่ะตรงส่วนกล้ามนะมันสากๆอ่ะทุกคนผมว่ากล้ามอ่ะเฉยๆมีความสากเนี่ยมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยอันนี้ปูทะเลบ้านเรานะปูไข่ ลองตรงนี้เลยได้ปะ
เออเดี๋ยว
ขอแบบไม่จิ้มก่อนนะ ไอ้เหี้ยไอ้ตายเถอะโรบิน อันตรายว่ะตัวนี้อันตรายว่ะ
อันตรายเหรอตัวเนี้ย
อันตรายอันตรายจัดเลยอะใช้คำเดียวว่าอันตรายตัวเนี้ย อันตรายมากเน้นๆนะไข่เน้นๆนะจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
ไข่แน่นมาก มันแน่นหอมคือด้วยเพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งทำสดมาไงเป็นปูเป็นอยู่อะมันก็เลยเทียบกันยากหน่อยเพราะว่าปูเนี้ยปูที่มันนึ่งแล้วเขานอกมาแล้วคือนึ่งมาแล้วทีหนึ่งแล้วนี่ก็มานึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งชิมมันมาหน่อย
คลิปนี้มีแต่คำว่าหืม
จริงทุกคนถ้าคนได้ลองจะพูดเหมือนผมอะคำเดียวเลย
อันนี้
ตัวผู้นะนี่คือเป็นส่วนมันคลุกข้าวสวยร้อนๆนะทุกคนนะ แบบไม่จิ้มก่อนนะ คือดูสีหน้าผมก็พอนะฮะแม่งดีดีเหี้ย มันกับเนื้อปู นี่คือปูตัวผู้นะปูทะเล ขอจิ้มน้ำจิ้มนะครั้งนี้ โอ้ยยามีมาแทงกูเถอะไอ้เหี้ยอร่อย อร่อยจริงเดี๋ยวลองกินกับข้าวร้อนๆกินธรรมดาก่อนโอเคอันนี้จะเป็นส่วนมันนะครับเพิ่งเห็นมันของปู ปูขนมปัง ดูดิ มันดีมากเลยนะ ดูฉ่ำมากเลยอะแล้วจิ้มอย่างนี้นะทุกคนโหตายอะ ฆ่าฉันเถอะจริง ฟินเลย ฟิน ไม่รู้พูดยังไงดูคลิปนี้ดูสีหน้านะถ้าปูขนมปังเนี่ยคือเด็กไม่รู้อันตรงนี้คือมันหรือไข่มันนะมันจะแยกกับชั้นของแบบว่าส่วนมันมาเลยนะอย่างเงี้ยนะ
ไข่น่าจะไข่นะเพราะว่า
น่าเป็นไข่แล้วก็มันเห็นปะ
อันนี้ไข่ก็เป็นอย่างเงี้ย
คือบ้านเราจะเป็นอีกอย่างอันนี้คือบ้านเขาจะเป็นแบบว่าแยกชั้นให้เห็นได้ชัดเลยอะเห็นปะ
เนี่ย แล้วมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเนี่ย
นี่เห็นชัดเนาะ เออเห็นชัดเลยอะ
แต่ของเราบ้านเรามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่มันเป็นน้ำง่ายๆคือขอสรุปไปนะปูขนมปังผมเอาตรงนะผมเห็นหลายช่องมาแล้วผมไม่ได้ดูรีวิวแต่ผมเห็นว่ามันดังอยู่ช่วงนึงไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้แต่แม่งอย่างนี้เลย ดี ดีตรงที่ว่า มันดีส่วนไข่ก็โอเคส่วนมันก็โอเคแต่ส่วนที่ผมรู้สึกว่าแปลกๆคือกล้ามมันจะมีความสักๆเป็นเฉพาะของมันอ่ะอันนี้คือกล้ามของปูขนมปังนะส่วนตัวผมว่าโอเคในราคา600 บาทอันนี้น่าตกประมาณ8ขีดไม่ก็โลนึงอันนี้ต้องสั่งผมสั่งผ่านแอปส้มอย่างเดียวเขาจะฟีดมา ในกล่องโฟมเนี่ยเราก็เอาไปนึ่งต่อเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลยให้ดูค่าส่ง150ในระยะนะถ้าใครบ้านไกลหน่อยก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกปูทะเลบ้านเราคือไม่ต้องมีอะไรพูดอยู่แล้วทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นยังไงยิ่งปูสดเนี่ยความมันของไข่มันเนี่ยจะมันแล้วมันจะหอมกลิ่นทะเลปูตัวผู้หรือว่าปูเนื้อเนี่ยผมลองชิมเนื้อผมลืมชิมเนื้อ ชิมกล้ามมันหน่อยแต่เขาก็มีความสากเหมือนกล้ามของปูขนมปังนะดูเป็นเนื้อปลาเหมือนนะอ่ะ จะลองก่อนไม่จิ้มก่อนนะทุกคน ไปครับ ต่างอันนี้เด้งกว่ากล้ามของปูทะเลเด้งกว่าความสดไม่เท่ากันใช่ไหมว่ามันเลยเทียบกันไม่มันเทียบกันยากเราขอลองกล้ามของปูไข่แต่เขาบอกว่ากล้ามปูไข่ของปูตัวเมียจะสู้พวกปูเนื้อตัวผู้ไม่ได้นะ กล้ามไซส์ก็เล็กต่างกันเลยนะขนาด ต่างว่ะ คือกล้ามของปูไข่เนี่ยจะนุ่มกว่า texture เนื้อจะนุ่มกว่าแล้วก็หวานแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้หวานกว่านะ ไม่รู้เพราะอะไรวะ มันหวานกว่าปูนี่วะ
กล้ามมันคนละข้างเปล่าข้างหนึ่งมันหนีบ
อ๋ออีกข้างนึงใช้งานอีกข้างไม่ได้ใช้งาน
เออใช่ใช่
ความหวานเลยต่างกัน
เออกล้ามมันโตไม่
ทุยเต็มคำแล้วทุกคน โอ้ยแสงแดดโอ้ยเหมือนอยากเป็นปู โคตรดีเลย มันหวานมันหวานแบบหวานเนื้อปูทุกคนเข้าใจใช่ปะสรุปสั้นๆง่ายๆทุกคนดีทั้งสองแบบอยากให้ไปลองแต่ความเหมือนเนี่ยมีความคล้ายกันนิดนึงบางส่วนบางอย่างแต่บางอย่างก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยก็คือเอาง่ายก็คือราคาก็สูสีอะคือสู้กันอยู่ราคาไล่ๆเลี่ยกันแต่ใครอยากลองก็ลองได้ครับแต่ปูทะเลบ้านเราก็คือบอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนปูเขาก็อันตราย แอบมีจุดดีอยู่อันตรายอยู่รอข้าวร้อนๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะลองกินอีกทีนึงว่าเป็นยังไงก็คือมันปูตัวผู้ครับอันนี้เพิ่มเติมนะของปูทะเลอ่ะมันจะมีความขมปลายๆนิดนึงถ้าคนไม่ชอบกินความไม่ชอบกินขมมันก็จะรู้สึกแบบอีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ปูขนมปังสู้ไม่ได้คือความหวานของเนื้อปูปูบ้านเรามันจะหวานมีความหวานหวานของเนื้อปูจริงๆอ่ะธรรมชาติอ่ะมันหวานกว่าหนึ่งคะแนนนี้ต้องยกให้ปูทะเลความไข่กับมันเยอะเนี่ยบอกเลยว่าบ้านเราสู้เขาไม่ได้นะ มันเยอะเยอะมันใหญ่แล้วมันแน่นอ่ะเนี่ยกดไปให้ดูเนี่ยกดให้ดูเนี่ย นี่กดแรงนะเนี่ย
เนี่ยหนาด้วย
ดูดิ
หนาด้วย
ความหนาปะอันนี้คือเนื้อปูขดหรือว่าปูขนมปังนอร์เวย์นะครับกินกับซีฟู้ดเลย ไปครับ เอาตรงปะ ตอนเนี้ยเหมือนเมาอ่ะ เหมือนกินมากๆแล้วแม่งเริ่มมึนเลยตอนเนี้ย เริ่มแบบมึนๆแบบเวียนหัว
ไม่ได้แค่ปูจนมึน
เฮ้ยแดกปูมึงอ่ะผมไม่ได้แบบว่าสายแบบว่า lover ปูขนาดนั้นเป็นสายที่กินได้แต่ถามว่าชอบปูไหมถ้าให้เลือกปูกับกุ้งอะชอบกินแบบมันกุ้งมากกว่า แต่อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยถ้าใครเป็นสายที่ชอบปูยิ่งกว่านี้อีกผมบอกเลยขนาดผมยังแบบโอ้โหขนาดเนี้ยอันนี้ตัวเมียกล้ามตัวเมีย จุ่มเลย แกว่ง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  นี่นะ ไม่ขอแล้วแค่นี้พอ ก็ดี โอ้ยอยากจะเป็นปูแล้วสัตว์ โอ้ยตายเถอะพี่ชาย มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตรงๆปะผมว่าไงผมก็ให้ปูทะเลยืนหนึ่ง ปูบ้านเราเนี่ยปูทะเลไทยเนี่ย ดี ถ้าชอบนะทุกคนนะ ขอทุกกำลังใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเราจะมีกำลังใจแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆให้ทุกคนดูแปลกๆนะครับหลายๆอย่างที่ไม่ใช่กินอย่างเดียวมีเที่ยวมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับใครอยากให้เราทำอะไรหรือไปกินอะไรไปที่ไหนก็แนะนำคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำได้เราจะทำให้นะครับวันนี้ครับฝากช่องน้องใหม่ฝากช่องตูซูนคูซิกรูคุณปูไปด้วยครับขอบคุณครับ อ่ะจริงเนี่ย
อ่ะแล้ว
โอเคกระดองปูรวมเข้าไลบรารี จวดจวดจวดพี่น้อง อันนี้คือรวมทุกปูนะสัญทุกสัญชาติเพราะว่าไม่ว่าคุณเป็นชาติไหนก็อยู่ด้วยกันได้ครับ เกี่ยวเหี้ยเลยล่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปตามกันดูอร่อย เจอกันเอาละกินข้าวกัน